หาวันเกิดคนดวงดีเตรียมรับโชคประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นใครบ้างติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้เรามาเคลียร์ชัดกันเลยครับ เข้าสู่บรรยากาศแห่งการลุ้นโชคกันแล้วนะครับว่าดวงใครครับที่จะปังและเฮงกันนะครับเรามาฟังคำทำนายกันได้ครับสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ครับตลอดครึ่งเดือนที่ผ่านมาคุณเจอแบบทดสอบจิตใจหลายเรื่องครับแต่พอเข้าสู่ช่วงกลางเดือนไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับต้องบอกเลยครับพลังของดวงของคุณครับจะหนุนครับเกิดความเคลื่อนไหวโดยเฉพาะเรื่องการเงินและโชคลาภครับดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าในเรือนกัมมะนั่นหมายความว่าคุณจะเกิดโชคจากที่ทำงานหรืองานที่คุณมีโอกาสก้าวหน้าเกิดขึ้นนั่นเองนะครับสื่อนำโชคครับลองพิจารณาดูครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศหรือเลขบัตรประจำตัวพนักงานของคุณก็ลองพิจารณาดูนะครับบางคนเปิดร้านค้าก็ลองดูครับล็อกโซนนะครับเลขที่เหล่านี้ครับจะทำให้คุณมีโชคใหญ่ครับสีโชคดีของคุณคือสีชมพูสีส้มเลขโชคดีของคุณคือเลขศูนย์ สาม ห้าแนะนำทำบุญบริจาคกระเบื้องทำหลังคาสร้างโบสถ์รวมไปถึงซุ้มประตูกำแพงครับเพื่อสร้างวัดนะครับเสริมบารมีเสริมดวงชะตาครับห้ามลืมครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับโสมานกะนิถาโทโสมานกะนิถาโทสิบจบครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาอะไรที่มันติดขัดอะไรที่เคยทำให้คุณกดดันนะครับนับจากนี้ครับดวงดาวส่งผลดีแน่นอนโดยเฉพาะดวงการเงินนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระนั่นแสดงว่าคุณจะมีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินจิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับซื้อน้ำโชคครับกระดุมพระลาภะลาภะกระดุมพระเนี่ยหมายถึงโชคที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินการเงินของคุณก็ลองพิจารณาดูครับตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนะครับไม่ว่าจะเป็นสมุดฝากบัญชีเลขท้ายสามตัวหรือใครที่ตั้งรหัสบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิตนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเลขท้ายกลุ่มเลขนี้จะทำให้คุณมีผลในเรื่องของโชคนะครับรวมไปถึงครับใครที่ตั้งรหัสตู้เซฟหรือตั้งรหัสแอปพลิเคชัน Book Bank ไว้ ก็ตรงนั้นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคแบบไม่คาดฝันครับสีโชคดีครับคือสีฟ้าสีแดงเลขโชคดีของคุณคือเลขหกหนึ่งศูนย์แนะนำทำบุญครับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งครับเพื่อเสริมความอุดมสมบูรณ์ครับนอกจากนี้ท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับวาโทโนอะมะมะวาวาโทโนอะมะมะวายี่สิบเอ็ดจบครับในขณะที่คนวันพุธกลางคืนครับต้องบอกเลยว่าข่าวดีครับสถานการณ์การเงินที่เคยติดขัดกำลังจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นดาวเจ้าเรือนลาภะในระหว่างจากโคจรทับดวงชะตาของคุณเลยนั่นแสดงว่าตัวตุนจะทำให้คุณมีโชคนั่นเองครับสื่อนำโชคครับก็ลองพิจารณาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดปีพศเกิดของคุณเองนะครับหรือเลขรอบตัวนะครับที่คุณชื่นชอบตรงนั้นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคใหญ่ครับสำหรับสีโชคดีของคุณคือสีดำสีส้มเลขโชคดีของคุณคือเลขศูนย์ แปด ห้า แนะนำครับเสริมดวงสร้างห้องน้ำหรือบริจาคเครื่องทำความสะอาดครับเช่นไม้ถูพื้นหรือไม้กวาดนะครับเพื่อจะได้ดับทุกข์เกิดความสุขให้ชีวิตปังแน่นอนนะครับนอกจากนี้ครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับคะพุทธปันทูธรรมวคะคะพุทธปันทูธรรมวคะสิบสองจบครับในขณะที่คนวันพฤหัสบดีครับต้องบอกเลยว่าดวงของคุณช่วงนี้ปังมากๆเลยครับถึงแม้ว่าคุณจะมีรายจ่ายเยอะแต่ว่าคุณก็มีรายรับเข้ามาเช่นกันครับและที่สำคัญครับโดยเฉพาะดวงดาวแห่งโชคลาภก็ยังโดดเด่นจริงๆครับดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเล็งชะตาเล็งดวงจรอยู่ในเรือนปัตตนินั่นหมายความว่าหุ้นส่วนคนรักหรือคนใกล้ชิดจะให้โชคกับคุณนั่นเองครับก็ลองพิจารณาดูครับกลุ่มตัวเลขที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุวันเดือนปีเกิดปีพศเกิดของคนรักหุ้นส่วนรวมไปถึงคนใกล้ชิดของคุณนั่นแหละครับจะทำให้คุณมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องของโชคเข้ามาครับสำหรับสีโชคดีคือสีฟ้าสีแดงสีชมพูเลขโชคดีของคุณคือเลขหกหนึ่งสามแนะนำครับทำบุญไหว้พระแม่ลักษมีครับจะได้เสริมโชคและก็เสริมเสน่ห์ด้วยสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารครับเอาจริงๆนะครับคุณเป็นคนที่ค่อนข้างขี้ลืมมากๆเลยครับและเป็นสายเฉียดตัวแม่เลยนะครับบางคนเนี่ยคิดว่าใช่คิดว่าชัวร์แคปหน้าจอเอาไปแล้วครับกลับลืมครับหรือบางคนเนี่ยก็ถากไปแต้มเกินไปแต้มนึงนะครับต้องบอกเลยว่าจังหวะดวงยังไม่ชัดครับแต่ครั้งนี้ครับตั้งสติให้ดีๆครับเพราะว่าดวงดาวและโชคลาภวิ่งพุ่งชนคุณแล้วครับดาวเจ้าเรือนลาภะสถิตอยู่ในเรือนสุภะสุภะหมายถึงความสำเร็จสื่อนำโชคครับสุภะหมายถึงสถานที่สูงสูงจะให้โชคสุภะหมายถึงสถานที่ไกลๆจะให้โชคเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ครับถ้าใครได้เดินทางก็ลองพิจารณาดูนะครับตั๋วเครื่องบินนะครับหรือตั๋วที่นั่งหรือแม้กระทั่งที่นั่งของคุณนะครับลองพิจารณาดูเลขเหล่านั้นนะครับจะทำให้คุณมีโชคหรือถ้าใครกำลังไปไหว้พระนะครับสถานที่สูงๆก็ลองเสี่ยงเซียมซีหรือนะครับธูปมงคลนี่แหละครับจะทำให้คุณมีโชคแบบปังๆครับสีโชคดีคือสีดำสีเขียวสีม่วงเลขโชคดีของคุณคือเลขแปดสี่เจ็ดแนะนำครับทำบุญบริจาคลงศพครับจะได้ดับทุกข์นะครับแก้เคราะห์เปิดดวงครับนอกจากนี้ท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับติหังจะโตโลที่นังติหังจะโตโลที่นังแปดจบครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดบันทึกเซฟคลิปนี้เอาไว้ด้วยครับและถ้าใครอยู่ในห้าวันเกิดนี้ครับคอมเมนต์ใต้โพสต์รับผลคำทำนายขอให้เป็นจริงครับ